สำหรับนางเอกสาวคนสวยเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณชีวิตหลังมีลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องโนล่าเรียกได้ว่าเธอทุ่มเทเวลาเกือบทั้งหมดให้กับลูกน้อยอย่างเต็มที่จนหลายคนสังเกตว่าไม่ค่อยได้เห็นภาพแม่ลูกคู่นี้บนโซเชียลบ่อยนักล่าสุดเจนี่ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปขณะใช้เวลาคุณภาพกับน้องโนล่าพร้อมข้อความเปิดใจถึงเหตุผลที่ไม่ค่อยได้โพสต์ถึงลูกสาวให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน โดยเจนี่เขียนบรรยายอย่างซาบซึ้งว่าทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกันแม่จะเห็นหนูเติบโตในทุกวินาทีที่เราเดินทางไปด้วยกันสองคนการได้เปลี่ยนที่นอนของสองแม่ลูกเป็นอะไรที่สนุกสนานมากขอบคุณนะลูกที่ช่วยแม่ดูแลกันและกันในทุกครั้งพร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ค่อยโพสต์ว่าไม่มีเวลาตัดต่อคลิปค่ะแม่มัวแต่หัวฟูจัดกระเป๋าทำทุกอย่างแบบไม่เคยมีพี่เลี้ยง แม้จะไม่ค่อยได้เห็นภาพบ่อยๆแต่แฟนๆก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เต็มที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและแสดงความคิดเห็นน่ารักน่ารักว่าคนที่ดูแลลูกด้วยตัวเองจริงๆมักจะไม่มีเวลาหยิบโทรศัพท์มาเก็บโมเมนต์เพราะตารางเวลาของลูกแน่นทุกวันหลายคนยังบอกอีกว่าการที่เจนี่เลือกใช้เวลาทั้งหมดไปกับน้องโนล่าแทนการโพสต์ลงโซเชียลเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ นาทีนี้บอกได้เลยว่าแม้ภาพจะมีน้อยแต่ทุกวินาทีที่แม่ลูกได้ใช้ร่วมกันนั้นเต็มไปด้วยความรักความผูกพันและความทรงจำล้ำค่าที่แฟนๆรับรู้ได้ผ่านรอยยิ้มและสายตาของเจนี่ทุกครั้ง